สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะมาเรียนกับท่านผู้ชมทุกท่านเป็นประเด็นตามสถานการณ์แล้วกัน นะครับหลังจากที่ทำคลิปไปก่อนหน้านั้นเรื่องของเอ่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านของแกนนำเสื้อแดง นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็มีการบอกว่ามาเทิดทูนพระเจ้าอยู่หัวเทิดทูนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ ก่อนหน้านั้นก็มี แกนนำเสื้อแดงไปถวาย ท่านสักการะเพลิงศพแล้วก็มีลูกของอ้ายแมวนะฮะอ้ายแมวเนี่ยไปนะครับไปทำอะไรไปถวายสักการะนะครับ ก่อนหน้านั้นมีอะไรมีแกนนำเสื้อแดงติดคุก <laughs> นะฮะหนึ่งคนแล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้ตามมานะครับ ต่อมาได้ไม่นานนะครับสิ่งที่ตามมาอีกในช่วงระหว่างนั้นก็คือว่ามีการออกมาของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าจิ๋ว ออกมาบอกว่า จะขอเป็นโซ่ข้อกลางอีกแล้วครับท่านนะครับเป็นโซ่ข้อกลางยังไงโซ่ข้อกลางบอกว่าจะทำการเจรจาจะขอให้ทุกฝ่ายมาปรองดองกันคุยกันนะเพื่ออะไรแล้วก็มาร่วมกันบริหารประเทศสรุปก็คือจะขอตั้งรัฐบาลแห่งชาติโดยให้ทุกพรรคทุกพวกทุกหมู่ทุกเหล่ามารวมกันตั้งรัฐบาลแห่งชาติ นะครับในระหว่างนั้นเกิดอะไรอีกนะฮะในวันเดียวกันที่ ที่อ้ายจิ๋วออกมาเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่า มีการพบรถ ต้องสงสัยและก็ยืนยันว่าเตรียมก่อเหตุคาร์บอมในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นรถที่ถูกขโมยมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านผู้ชม เห็นปรากฏการณ์ไหมครับเห็นปรากฏการณ์ไหมว่า มีการเจรหลังจากที่ยอมศิโรราบผมเคยทำไปแล้วว่าเขายอมศิโรราบเพราะอะไรและผมยืนยันว่าการยอมศิโรราบครั้งนี้เนี่ยเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองศัตรูเข้มแข็งต้องแซงทำอ่อนแอแล้วก็เกิดการอะไรเกิดการเจรจาเจรจาอะไรเกิดขึ้นขอเจรจาว่าขอร่วมมีส่วนในอำนาจได้ไหม ฮะมาเป็นรัฐบาลแห่งชาติร่วมกันได้ไหมทหารออกไปได้ไหมอ่าแล้วก็ให้พวกผมเนี่ยมามีอำนาจได้ไหม นะครับแล้วก็จากนั้นก็มีอะไรเกิดขึ้น มีการเตรียมการทำคาร์บอมเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าทั้งครูทั้งขู่ด้วยใช่ไหมขอมีอำนาจด้วยแล้วก็ขู่ด้วยถูกไหม ท่านเห็นแล้วนะฮะนี่คือกลยุทธ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้น ถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วในเชิงปรากฏการณ์เราเห็นกลยุทธ์ที่เกิดขึ้นก็คือทั้งขู่ ทั้งเจรจา นะครับเราเห็นแล้วขู่ด้วยเจรจาด้วย คำตอบ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงล่ะเพราะว่าตอนนี้ พวกที่หมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย พลเอกประจินพล อากาศเอกประจิน นะครับ ก็ได้มีการ เชิญทั้ง YouTube Google ไลน์ นะครับแล้วก็จะเชิญ Facebook เนี่ยมาพบ เขามาพบไปสองเจ้าแล้วเหลืออีกหนึ่งเจ้า พบแล้วก็ทั้งสองสามบริษัทเนี่ยได้ยืนยันที่จะให้การสนับสนุน เอาผิด กับกลุ่มที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ แล้วก็ มีการดำเนินการอย่างเด็ดขาดขณะเดียวกันผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีการทำอะไร ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองกุข่าวใส่ร้ายกล่าวหาว่าไปเรื่อยนะฮะลอยๆโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยนะฮะ ไปแล้วทั้งหมดแปดราย ถึงขั้นผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยไอ้ผู้บัญชาการ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยบอกว่ายอมที่จะจ่ายเงินส่วนตัวเพื่อให้คนเหล่านี้ออกนอกประเทศไม่อยากในประเทศไทยไม่ชอบก็ออกไปอะไรประมาณนี้ก็ออกไปอะไรประมาณนั้น นะคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยพลเอกประยุทธ์ ก็ได้มีการคุยกับ ทูตของประเทศฝรั่งเศสนะครับเพื่อเอาเอาอ้ำเนโกะนี่แหละนะฮะ กระเทยขายชาติเนี่ยนะครับ ให้กลับมาเป็นผู้ต้องหาดำเนินคดีในประเทศไทยแล้วก็ได้ดูสนธิสัญญา ส่งผู้ร้ายข้ามแดนในประเทศต่างๆซึ่งล่าสุดเขมรฮุนเซนตอบรับดีครับว่าจะมีการส่งตัวผู้ต้องหาที่มีในเขมรทั้งหมดสามคนเนี่ยกลับมายังประเทศไทย ครับทราบว่า เหลืออยู่สองคนอีกคนหนีออกไปละนะครับ ก็จะให้กลับมายังประเทศไทย นะครับเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมาย ในระหว่างนี้ก็เห็นนะฮะว่ามีการลุกของรัฐบาลเนี่ยอย่างเต็มที่ แต่ฝ่ายเขาทำอะไรเขาโจมตีเรื่องข้าวฮะเขาโจมตีเรื่องข้าวตกต่ำปลุกประชาวนาต้องลุกขึ้นมาไม่ยอม <laughs> ก็จะทำสงครามประชาชนฮะ สงครามประชาชนหลักอันนี้เขาทำมาจากไหนเขามีหลักคิดมาจากไหนทำสงครามประชาชนปลุกชาวนาเพราะราคาตกต่ำเขามีหลักคิดมาจากการปฏิวัติชาวนาหรือปฏิวัติวัฒนธรรมในจีนครับ ที่มีเหมาเจ๋อตง เหมาเจ๋อตุงนะครับ เป็นหัวหน้า คณะที่นำชาวนาลบ กับจอมพลเชียงไคเชก นะครับซึ่งเป็นการ ปฏิวัติประเทศครั้งใหญ่ในจีน ท่านผู้ชมทราบไหมครับ ประชากรถึงสิบล้านคนของจีนเสียชีวิตจากการปฏิวัติชาวนาหรือปฏิวัติวัฒนธรรมครั้งนั้น สิบล้านคนนะฮะไม่ใช่สิบคนสิบล้านคน จากการปฏิวัติครั้งนั้น ต้องถามท่านผู้ชมทุกท่านว่าอยากให้เกิดในประเทศไทยหรือเปล่า นะครับ คนจีนยากจนมากตอนนั้น ที่ซุกหัวนอนต้องเรียกอย่างนี้แทบไม่มี ท่านอยากให้เกิดในประเทศไทยไหม นะครับทีนี้เขากำลังปลุกชาวนาเขากำลังปลุกคนเสื้อแดงด้วยการโจมตีสถาบันแล้วก็หวังให้คนเหล่านี้ลุกฮือขึ้นมานะครับ แล้วก็เขาก็ขอเจรจาขอให้ร่วมมามีส่วนอำนาจครับ สมควรมิสมควร ว่าจะเจรจาหรือไม่ไม่ใช่ที่ผม ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาว่าสมควรหรือไม่ คอมเมนต์ท้ายคลิปด้วยนะว่าสมควรหรือไม่สมควร นะครับเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับนี่คือกลยุทธ์ของเขาเกี่ยวข้องกับพวกเราอย่างไรนะครับถ้าท่านไม่อยากให้เกิดสงครามกลางเมืองนำเรื่องเหล่านี้ ไปเล่าไปบอกต่อไปแชร์ต่อนะครับ ร่วมกันสนับสนุนนะครับก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้ ไปให้ประชาชนตื่นรู้เข้าใจเออมันเกิดขึ้นอย่างนี้เขาก็จะไม่มามาก่อความวุ่นวายนะครับและให้รัฐบาลเขาทำทำหน้าที่ของเขาไป สิ่งเหล่านี้ นะครับจะเป็นประโยชน์นะ ไม่ใช่เป็นประโยชน์สำหรับรัฐบาลทหารเป็นประโยชน์สำหรับตัวผมแต่เป็นประโยชน์สำหรับพวกเราทุกคน หากบ้านเมืองสงบอยู่ได้อยู่ดีกินดี happy นะครับแต่บ้านเมืองวุ่นวาย เดือดร้อนหมดนะทุกคนไม่ว่าจะคุณจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเดือดร้อนหมดเสียหายหมดนะครับส่วนผู้ต้องหาหลบหนีต่างประเทศ รัฐบาลก็ทำอยู่ปล่อยให้เขาทำเราผู้ชมก็ชมอย่างเดียว นะครับก็มาเล่าเรื่องราวในเชิงสถานการณ์ทางการเมืองให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ ส่วนใครจะผิดจะถูก รัฐบาลทหารให้ตอบอย่างไร ไม่ใช่อยู่ที่รัฐบาลทหารแต่อยู่ที่ท่านผู้ชมต่างหากคือประชาชนส่วนใหญ่คิดยังไงต่างหาก นะครับ วันนี้ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาลาไปก่อนนะครับร่วมกันกดแชร์ร่วมกันนำข้อมูลเหล่านี้พูดบอกเล่าต่อให้คนต่างๆประชาชนต่างๆได้รู้ตื่นรู้ข้อเท็จจริงวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ